สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับผมนะครับตามมาทักทายทุกคนกันหน่อยนะครับในวันที่อากาศเริ่มที่จะกลับมาเย็นนะครับแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ยังไงนะครับดูเหมือนว่าอาจจะไม่เท่าไหร่หรือว่ามันจะโผล่มากลางดึกกันเนาะทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของ KTM เพราะว่าพวกเขาเปิดตัวไปในช่วงเวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นนะฮะหลายๆคนคงจะได้รับชมกันใช่ไหมครับถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube นะฮะช่อง Official หลักของ YouTube ของทาง MotoGP ครับก็เข้าไปในหน้าตรงเมนูข้างบนเลยนะครับเมนูข้างบนมันจะมีไลฟ์สดแล้วเราก็จะได้เห็นนะครับว่าโปรแกรมการถ่ายทอดของการเปิดตัวทีมแต่ละค่ายแต่ละทีมที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมันก็จะมีวันไหนบ้างเขาก็จะโพสต์ปักหมุดไว้รอนะฮะเช็คเวลาให้ดีแล้วกันเนาะอย่างวันนี้เป็นของ KTM พรุ่งนี้ก็จะเป็นของ Yamaha กับทีม Pramac ทั้งทีมหลักแล้วก็ทีมรองเลยครับแล้วก็ วันถัดไปนะฮะอีกหนึ่งวันก็จะเป็น Honda นะครับ Honda เป็น Honda โรงงานนะ ส่วน LCR ของน้องก้องสุเกียรติจันทรานู่นนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับค่อย มาเปิดตัวที่กรุงเทพใครที่อยู่ใกล้ก็ค่อยเช็คข่าวนะฮะว่าอยากจะไปร่วมงานอะไรยังไงกันบ้างวันนี้เราได้เห็นนะครับว่า KTM ที่ออสเตรียนะครับเปิดตัวกันไปทั้งทีมหลักทีมรองบางคนก็บอกกับผมว่าแหมพี่ปุ้ยครับทำไม รถทีมหลักทีมรองเนี่ยมันดูแบบเหมือนกันจัง ใช่ครับมันคงจะคล้ายกันนั่นแหละ <coughs> จุดสังเกตมีหรือเปล่าคงมีแน่ๆแหละฮะสามจุดละเท่าที่เอาง่ายๆเลยนะไม่ได้กวนนะ <laughs> คือเบอร์ฮะเบอร์ครับเบอร์เนี่ยใช้ต่างกันอยู่แล้ว ทีมโรงงานทีมหลักก็จะเป็นหมายเลข33 Brad Binder ฮะแล้วก็ทีมแล้วก็อีกคนนึงเพื่อร่วมทีมเป็นน้องใหม่นะครับก็คือ Pedro Acosta หมายเลข37นะครับกลับมาใช้เบอร์37ตามเดิมแล้ว ในส่วนของทีมรองนะฮะทีม Tech 3นะครับก็หมายเลข23 Enea Bastianini นะฮะแล้วก็หมายเลข12 Maverick Vinales ครับ แล้วก็หมวกแน่นอนว่าทั้ง4คนก็จะใช้หมวกคนละแบรนด์กันเลย อันนี้เป็นเรื่องดีนะฮะ เปโดรก็จะเป็น หมวก Alpine Star แล้วก็ Brad Binder ก็จะเป็น หมวกของ แบรดนี่ของอะไรนะ KYT ไม่ใช่ KYT Pedro Acosta ของ Alpine Star แบรดทำไมผมจำไม่ได้นะครับนึกสดตอนนี้ Enea Bastianini เนี่ยเป็น KYT นะฮะแล้วก็ Maverick Vinales เนี่ยเป็นอะไรอีกอ้อจำได้แล้วฮะ <coughs> ของ HJC นะฮะ Brad Binder แม้พยายามจะไม่คัดนะครับสมองนี่พยายามประมวลผลอย่างเร็วขออภัยนะครับที่ติดขัดนิดนึงจำได้แล้วฮะก็ แต่หมวกเนี่ยแม้ว่าจะเป็นแบรนด์คนละแบรนด์นะฮะแต่บางทีมันก็อาจจะมีลวดลายสีสันที่มันอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับในระหว่างฤดูกาลเนี่ยนะ ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้ว่าเหมือนกับตอนที่เขาใช้ในวันเปิดตัววันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ประเด็นที่3ถ้าเป็นทีม โรงงานเนี่ยนะฮะแบรนด์สปอนเซอร์ที่เป็นน้ำมันเครื่องน่าจะเป็นถ้าเป็นทีมโรงงานจะเป็น Mobil 1 Mobil 1ฮะ ก็จะเห็นอยู่อกล่างนั่นแหละเอาง่ายๆว่าอยู่อกล่างเลยครับ ถ้าเป็นของทีมเทคฟรีนะครับอันนี้จะเป็นโมตุน อันนี้ก็อยู่ด้านล่างอกล่างเหมือนกัน นี่แหละฮะมองง่ายๆนะครับมองเข้าไปปุ๊บมันจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยถ้าเกิดว่ามองด้านข้างนะแต่ถ้ามองด้านหน้าก็โอเคนะครับเบอร์แล้วก็หมวกแล้วกันแต่ถ้ามองด้านหลังนี่ผมว่าน่าจะมืดตึ๊บอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เอานะครับก็คนที่ดูอยู่ตลอดแล้วคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าเป็นคนที่เพิ่งมาตามเนี่ยก็เอาค่อยๆทำความเข้าใจกันนะครับเพราะว่านานๆทีนะเราจะได้เห็นรถ ที่แบบว่า4คันนะฮะในค่ายเนี่ยสีมันจะแบบว่ามาอีหลอบเดียวกันแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังก่อนนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ถึง ข้อมูลต่างๆนะฮะ ที่เป็นบทสัมภาษณ์เป็นอะไรของนักแข่งเนี่ย คือทำไมมันถึงออกมาแบบนี้แล้วทีม Tech Free GasGas ไปไหนยังไงกันบ้าง คือ KTM เนี่ยเจอปัญหาเรื่องของภาวะหนี้สินฮะ เจอปัญหาเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ทุกๆคนทราบดีใช่ไหมครับว่าปัญหามันหนักหนาสาหัสเพียงใด เขาก็เลยกลายเป็นว่านะครับจะต้องเอา แก๊สแก๊สนี่ออกไป นะฮะเอาแก๊สแก๊สออกไปแล้วก็เหลือแต่ KTM แล้ว KTM เนี่ยก็จะต้องมาบริหารจัดการนะฮะเองจากที่ ก่อนที่จะมีประเด็นเรื่องของตรงนี้เนี่ยก็คือเขาก็บริหารงานภายใต้ Pierer Group ใช่ไหมครับ แต่พอปรับโครงสร้างปรับอะไรต่างๆ KTM ก็เรียกว่าต้องเด้งตัวออกมาแล้วก็บริหารจัดการเองนะฮะดูแลตัวเองคือเฉพาะ KTM นะทุกคนหนี้ยอดหนี้เนี่ยก็ประมาณ2เกือบ 2.2 พันล้านยูโรอีกต่างหากโอ้โหนะฮะกี่หมื่นกี่แสนล้านเนี่ย ดังนั้นก็เลยทำให้ว่าต้องสังกัดภายใน KTM หมดเลยแต่ชื่อเนี่ยก็คือถ้าเป็นของแบรดกับของเปโดเนี่ยเป็นทีมโรงงานก็จะเป็น <coughs> KTM นะครับ Red Bull KTM Factory นะฮะ แต่ถ้าเป็นของทางเอเนียแล้วก็ของทาง Maverick เนี่ยอันนี้จะเป็น Tech Free ด้วยนะครับตัดแก๊สแก๊สออกไปก็จะเป็นKTM Tech Free ประมาณนั้นกันนะครับทุกคนนะครับเห็นลวดลายสีสันตรงนี้นะครับก็คงจะไม่ต้องสืบนะครับว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วหรอกถ้ามองภาพรวมนะฮะผมเองก็เข้าใจนะฮะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ที่บอกว่าอาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือไม่คิดว่ามันจะเหมือนกันทุกระเบียบนิ้วขนาดนี้เฉยๆแต่ถ้าเป็นทีมโรงงานเนี่ยยังไงก็คิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพราะตราบใดที่สปอนเซอร์อะไรต่างๆยังคงเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่ยังคงเป็น Red Bull นะฮะทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับที่ในส่วนของทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรวบรัดตัดตอนกันมาฝากนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะน้องใหม่ว่ายังไงกันบ้างล่ะ Pedro Acosta นะครับเขาก็บอกว่า ปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นปีที่ดีอย่างชัดเจนเลยล่ะผมเองก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยนะฮะและการย้ายมาร่วมทีมโรงงานเนี่ยมันก็เหมือนความฝันที่มันกลายเป็นจริงขึ้นมาการมี Brad Binder เป็นเพื่อนร่วมทีมเนี่ยนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยในการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็เขาเองนั้นมันมีประสบการณ์นะครับแล้วก็มันก็จะมีส่วนช่วยได้มากแหละและผมคิดว่าเราทั้งคู่เนี่ยก็จะเข้ากันได้ดี แล้วก็ประเด็นที่สำคัญในปีนี้ก็คือจะเน้นในเรื่องของรอบ qualify แล้วก็ช่วงแรกๆของการเปิดฤดูกาลแข่งขัน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเรามีความเร็วที่สามารถจะต่อสู้เพื่อโพเดียมหรือว่าเพื่อชัยชนะได้เลยในช่วงแรกๆเนี่ยแต่เราก็ประสบปัญหาในรอบคัดเลือกรอบ qualify ดังนั้นใน 2 จุดนี้จึงเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่เราจะต้องปรับปรุงในฤดูกาลนี้นะฮะนั่นก็คือส่วนของทาง น้องใหม่นะครับของทางทีมโรงงาน Pedro Acosta นะครับเล่าไว้ Brad Binder เองนะครับฤดูกาลที่ 6 ของเจ้าตัวถือว่าเป็นจอมเก๋าคนหนึ่งเลยนะฮะก็คือเด็กสร้างของ KTM ไม่ได้ไปไหนเลยครับก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จบ top 5 ได้นะฮะใน 2 ปีเลย 2023 2024 ครับแล้วก็ คะแนนสะสม นะครับของเขาก็ถือว่ายังคงอยู่ในมาตรฐานเดิมนะฮะแม้ว่าจะไม่ได้ มีชัยชนะเกิดขึ้นนะฮะแบดก็บอกนะครับว่า มันเป็นฤดูกาลที่ 6 ของผมแล้วหรือเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่บ้ามากเลยนะฮะบอกตามตรงเลยปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นปีที่ผมได้เรียนรู้มากที่สุดเลยล่ะ ผมรู้สึกเหมือนว่าผมได้กลายเป็นนักแข่งที่เรียกว่าดีขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นเลยนะฮะเป้าหมายของผมในฤดูกาลนี้ก็คือจะได้นำสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ยนำมาใช้และก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะได้ต่อสู้กับนักแข่งระดับแถวหน้าเราเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอก เราได้อยู่ในอันดับที่ 2 ในประเภทค่ายผู้ผลิต ดังนั้นนะครับก็ยังคงเหลือการแข่งขันอยู่นะฮะอีกประเภทหนึ่งคือประเภทนักแข่งเนี่ยผมเองก็เฝ้ารอนะครับว่ามองเห็นนะครับคนที่โรงงาน KTM เนี่ยทำงานกันหนักแค่ไหนเบื้องหลังการทำงานมันหนักมากนะครับและก็ชัดเจนเราสามารถที่จะทำมันได้นะฮะ นะครับมาดูที่ทีมรองนะครับทีมรองอย่าง Tech 3 KTM ของเอเนียและก็ของ Maverick นะครับ2นักแข่งประสบการณ์ก็ถือว่าพอตัวล่ะนะฮะเอเนียจากดูคาติแล้วก็ Maverick จากโอ้หลายค่ายเหลือเกินนะครับหมายเลข12เนี่ยทั้งซูซูกิทั้งยามาฮ่าทั้งอาพิเลียนะครับ แล้วก็ได้นำ ความรู้ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหา KTM แน่นอนนะฮะตามที่แฟนๆค่ายส้มเนี่ยเฝ้ารอกัน มาในส่วนของทางวินยาเลสนะครับบอกว่ารู้สึกดีมากๆเลยนะฮะใน สีเสื้อของทาง Red Bull KTM แม้กระทั่งว่าตอนที่ผมยังเด็กๆอยู่เนี่ยผมเห็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ครอสในการแข่งขันเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่าเนี่ยมันเป็นทีมในฝันของผมเลยนะแหมปากหวานเลยนะพ่อหนุ่มท็อปกันนะครับ แล้วก็เขาเพิ่งได้ขี่ KTM ครั้งแรกนะครับในบาร์เซโลนานะครับก็เพิ่งกล่าวนะฮะว่าความคิดแรกเมื่อผมเห็น RC16 เหรอโอ้โห มันสุดยอดนะมันเหมือนกับเป็นอสุรกายเลยมันมีความเร็ว นะฮะ ปีแรกเนี่ยคุณเปลี่ยนมาใช้รถคันใหม่เนี่ยมันจะต้องมีสมาธิเสมอละ แล้วทุกๆ ครั้งที่ไปยังสนามใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากปีก่อนโดยสิ้นเชิง ดังนั้นก็ต้องเปิดกว้างละจะต้องมีสมาธิให้มากขึ้น สิ่งดีๆก็คือผมก็รู้สึกว่าเวลาที่ผมอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ของ KTM แล้วเนี่ยผมรู้สึกชอบมันเหมาะกับสไตล์การขี่ของผมเลยว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะทีนี้นะครับ The Beast ของเรานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะอยู่กับดูคาติก็เป็นนักแข่งระดับท็อป ทีนี้ย้ายข้ามฝั่งมาขับ RC16 ของ KTM เขาก็บอกว่าผมเนี่ยอยากจะรู้มากเลยนะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเราจะเป็นยังไงเราจะต้องนิ่งนะฮะในเรื่องของสติอารมณ์ต่างๆนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทำความเข้าใจกับรถคันใหม่และก็ทีมใหม่ นะครับแต่ผมก็มีแรงจูงใจ พอสมควรนะฮะและผมก็คิดว่าเราสามารถที่จะต่อสู้ได้นะในช่วงต้นฤดูกาลนะครับช่วงประมาณ 3-4 สนามเนี่ยคือผมได้ลองขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้เข้าใจถึงศักยภาพของมันอย่างเต็มที่พอสมควรแล้วล่ะนะฮะทุกคน นี่แหละครับก็คือเป็นความคิดเห็นของนักแข่งนะครับที่มี <coughs> ต่อรถนะครับทีนี้นะครับ มาดูในส่วนของเพิ่มเติมหน่อยนะฮะว่า Pedro Acosta เนี่ยนะครับถูกตั้งความหวังไว้สูงพอสมควรนะกับผลงานในปีแรกเนี่ย ที่เข้ามาแล้วก็สามารถต่อสู้เพื่อชัยชนะแม้ว่าจะทำไม่ได้นะครับสามารถจะต่อสู้เพื่อหัวแถวแม้ว่าจะพลาดพลั้งแม้ว่าจะเรียกว่าทำผิดพลาดไปเองพลาดล้มไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยู่ที่โมเตกิในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอยู่ที่อเมริกาอย่างเงี้ยนะครับหลายๆสนามเราได้เห็นนะครับว่าเขาเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าบวกกล้าแลกนะฮะดังนั้นนะครับแฟนๆก็เลยมองว่า ถ้า ปีหน้าเนี่ยนะครับขึ้นมาในทีมโรงงานการ support การอะไรต่างๆมันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นความกดดันอะไรยังไงกันแน่มันก็น่าสนใจกันนะฮะทุกคนเปโดก็ถือว่าเป็นนักแข่งที่เผชิญกับข่าวลืออย่างหนาหูเลยนะครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ KTM เนี่ยมีทีมโรงงานหรือว่าทีมนั้นทีมนี้สนใจนะฮะ แต่เขาเองนะครับก็ยังคงยืนยันว่านะฮะให้กำลังใจ KTM นั่นแหละนะครับไม่ได้คุยถึงเรื่องราวของตรงนี้นะครับอาคอสตาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ความกดดันที่เกิดขึ้นนั่นเหรอนะฮะเขาจะเป็นยังไงล่ะนะครับเขาก็บอกว่ามันก็เป็นแค่คำพูดล่ะนะครับมันก็แค่การที่หมายถึงว่าคนคนหนึ่งจะอยู่ในทีมโรงงานเนี่ยนะครับเฉยๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องปรับปรุงนะครับเพื่อที่สามารถให้แข่งขันได้ในทุกสนามเท่านั้นเองนะฮะ การมีเพื่อนร่วมทีมอย่างแบดนะครับซึ่งเป็นนักแข่งระดับท็อปเนี่ย มันก็ดีแล้วนะครับแล้วก็เขาก็แสดงให้เห็นว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก การที่เขาสามารถที่จะผลักดันคุณได้ในทุก section มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะที่ต้องปรับปรุงมันก็เป็นแรงจูงใจของทีมด้วยนะครับเปโดก็เพิ่มเติมมาประมาณนั้นนะครับ ในขณะที่นักแข่งชาวแอฟริกาใต้นะครับ Brad Binder เนี่ยนะครับก็บอกว่าอดใจไม่ไหวจะรอให้การลงสนามเนี่ยได้กลับมานะครับเร็วๆว่าอย่างนั้นนะฮะเขาก็บอกว่าเขาก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายตามที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละนะครับแล้วก็บอกว่าในช่วงแรกเนี่ยก็คือ ทำได้ดีนะครับแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็เรียกว่าช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าผิดความคาดหวังของตัวเองไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่นะครับก็พยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะพัฒนาขึ้นนะครับกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่ 6 ที่กำลังจะมาถึงนะฮะแต่ถือว่าเป็นนักแข่งจอมเก๋าตามที่บอกไปนะครับทุกคน แล้วก็เมื่อมาพูดถึงเปโดรละฮะเขาบอกว่าไงคือการได้ทำงานร่วมกันเป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือเป็นนักแข่งที่ เขาก็เป็นนักแข่งที่อายุมากกว่าเปโดรเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ไม่ถึง10 ปีแหละนะก็คงไม่มีปัญหาอะไร ก็บอกว่าเปโดรเนี่ยก็คือเข้าสู่ MotoGP มาอย่างยิ่งใหญ่และก็ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะฮะ ดังนั้นก็คือเราได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมาแล้วในพักหนึ่งนะครับก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับที่เขาจะต้องเจอประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นะฮะKTM Factory เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอยู่นอกจาก line-up ของนักแข่งแล้วก็คือผู้จัดการทีมครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทราบกันใช่ไหมฮะว่าฟรานเชสโก กุยดัตติ อันนี้ก็อยู่กับทาง KTM มา 2 ฤดูกาลนะฮะก็ล่ำลา KTM ไปแล้ว แล้วก็เขาดึงอากิอาโยนะครับขึ้นมาอันนี้รายชื่อตรงนี้น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีสำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะคนที่ติดตามรุ่นเล็กนะครับ Moto3 Moto2 มา คือ KTM เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นเจ้าของความสำเร็จของรุ่นเล็กรุ่นกลางนะฮะ ก็คือมีแชมป์เนี่ยเกิดขึ้นมากมายแหละครับอย่าง Brad Binder ก็เป็นอดีตแชมป์โลก Moto3 เหมือนกันนะ Pedro Acosta นะครับก็เป็นแชมป์โลก Moto3 Moto2 มาภายในสีเสื้อของ KTM ครับแล้วก็ภายใต้การดูแลของอากิอาโยคนนี้แหละ นะดังนั้นอากิอาโยนะครับได้รับภารกิจสำคัญนะฮะให้ขึ้นมาดูแลทีมโรงงานแทนฟรานเชสโก กุยดอตติ มันก็เลยเหมือนประมาณว่าเหมือนเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับมันจะมีผลในเชิงบวกหรือเปล่าถ้าด้วยหลักจิตวิทยาก็คือมีแน่ๆครับ นะครับก็อาจจะทำให้เปโดรเนี่ยรู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเขาเองก็เขาเพิ่งจะประสบความสำเร็จมากับอากิอาโยในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองนะฮะ Moto3 Moto2 มาแป๊บเดียวนะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะยังอยู่ภายใต้การดูแลของอากิอาโยคนนี้ ดังนั้นนะครับมาในปีนี้ก็จะได้มาทำงานร่วมกันเนี่ยผมก็เลยมองนะครับว่าก็น่าจะเป็น มุมบวกนะครับบินเดอร์ก็บอกว่าผมเนี่ยก็รู้จักกับเขามาเนิ่นนานแล้วนะครับรู้จักกับเขาดีเลยล่ะตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางล่ะ เขาแสดงออกถึงความนิ่งนะครับทำให้อยู่ใกล้แล้วก็เรียกว่ามีความไว้วางใจนะครับทุกสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีเหตุมีผลเขาทำทุกสิ่งให้มันดูเรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยผมคิดว่าเขาจะช่วยเหลือนักแข่ง ได้นะฮะแล้วก็จะพาทีมของพวกเราในก้าวไปข้างหน้าได้ว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับก็คอยดูกันนะว่าจะเป็นไปในอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับภายใต้การดูแลทีมใหญ่นะครับของอากิอาโยนะครับให้กับ KTM ครั้งแรกนี่จะเป็นไปได้ยังไงแต่ถ้าเป็นความสำเร็จในรุ่นเล็กรุ่นกลางอันนี้นะครับไม่ต้องอวยอะไรกันมากนะครับของมันเรียกว่าตัวเลขไม่เคยโกหกใครนะทุกคนนะครับรวบรัดตัดตอนมาฝากเพื่อนๆสำหรับค่ายส้ม KTM นะฮะทีมที่เรียกว่าจะต้องลุ้นในส่วนของ จะได้ไปต่อหรือไม่อย่างไรนะครับผมอาจจะบอกทุกคนไว้หลายครั้งเหมือนกันนะครับว่า KTM สถานการณ์เป็นไปได้ยังไงเนี่ยนะฮะคือเขาจะมีการประชุมแล้วก็มีการยกมือโหวตด้วยนะ ว่านะฮะ การปรับโครงสร้างนี่เนี่ยอาจจะมีการเสนอแนวทางอะไรต่างๆมากมายขึ้นมาในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ก็คือก่อนการแข่งขันประมาณสัปดาห์หนึ่ง นะฮะ ว่า KTM จะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่า หรือว่ากิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตจะอยู่หรือไม่อะไรยังไงกันบ้างคือ คำตอบที่ว่า KTM จะไปต่อในปีหน้า ไหมนะฮะยังไม่มีคำตอบนะยังไม่ได้ยืนยันครับ ยืนยันแค่ว่าจะแข่งในปีนี้ไง แล้ว KTM จะหมดสัญญากับดอน่ากับ MotoGP เนี่ยคือในปี 2026 หมายความว่าถ้าเขาจะอยู่ให้ครบสัญญาก็คือเขาจะสามารถอยู่ได้ในปี 2026 แต่นะครับสมมติว่าคิดในแง่ร้ายนะ สมมติว่าถ้าใน 25 กุมภาพันธ์เนี่ย มีการยกมือโหวตจากคณะกรรมการปรับโครงสร้างหนี้จากเจ้าหนี้จากอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเห็นพ้องต้องกันว่าให้ KTM ถอนกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตซะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันใช้งบประมาณเยอะเหลือเกิน ถอน MotoGP ออกไปซะถอดรายการนู่นนี่นั่นหรือถอดออกไปหมดซะอะไรเงี้ยมันจะได้ไปต่อได้อย่างนี้ ก็อะไรจะเป็นอะไรที่น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ ผมก็ภาวนาอย่าให้เป็นแบบนั้น คือในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงต้นปีนะฮะรายการแรลลี่ดาก้าเนี่ยนะฮะ KTM ก็ถือว่าเป็นระดับท็อปของสายฝุ่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพื่อนๆก็หลายๆท่านคงรู้จักกันดีเนาะเขาประสบความสำเร็จนะครับถึงขั้นคว้าแชมป์ออกมาได้นะฮะแต่นั้นนะครับสิ่งนี้มันเหมือนเป็นการต่อลมหายใจเลยนะฮะทาง CEO คนใหม่นะครับของทาง KTM เนี่ยออกมายอมรับว่าเนี่ยชัยชนะในแรลลี่ดาก้าเนี่ยถือว่าเป็นการพิสูจน์ให้ ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่า KTM เนี่ยก็ยังสามารถทำรถมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดที่สามารถแข่งขันชนะทุกคนได้เนี่ยอยู่นะฮะดังนั้นนะครับก็รอรุ้นนะครับว่าในสายฝุ่นเนี่ยยังประสบความสำเร็จด้วยดีอย่างต่อเนื่อง แต่ในสายทางเรียบเนี่ยปีที่แล้ว ประเภท Constructor นะครับผู้ผลิต เป็นอันดับ2นะครับตามหลังดูคาติแม้ว่าจะตามอยู่เยอะมากเนี่ยแต่อันดับ2อะนะครับอันดับ 2 ก็ดีกว่าค่ายอื่นที่เหลือใช่ไหมครับรอลุ้นนะครับผมก็มั่นใจนะครับว่าถ้าผลงานใน การแข่งขันมันออกมาดีเนี่ยบางทีอาจจะคุยกับเจ้าหนี้อาจจะคุยกับกรรมการปรับโครงสร้างหนี้อะไรต่างๆ ได้ว่าเห็นไหมเนี่ยเราก็สามารถมีผลงานที่ดีนะเราก็สามารถที่จะ ไปต่อได้นะ หวังพึ่งอะไรได้ เพราะว่าเรื่องของในสนามมันก็ต่อยอดมาถึงเรื่องของ การขายกลยุทธ์ของการขายได้เหมือนกัน ก็คือทุกค่ายผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าแม้กระทั่งรถยนต์เนี่ยเขาก็จะยึดคอนเซปต์นี้แหละคือให้ความสำคัญกับเรื่องในสนามด้วยนะครับมัน จะมีผลมันเหมือนเป็นช่องทางการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ เป็นการสร้างความโปรโมทเป็นการโปรโมทให้กับลูกค้าได้เห็นถึงศักยภาพในทางหนึ่งด้วยนะครับลูกค้ามั่นใจประมาณนั้นนะฮะทุกคนก็มารอลุ้นกันนะว่าจะเป็นไปยังไงคือบางท่านอาจจะบอกว่ายังไม่ได้โชว์เลยเขาจะยกมือโหวตกันแล้วอะแบบนี้จะเอาตรงไหนไปต่อรองไปอะไรล่ะจะรู้ได้ยังไงว่าดีไม่ดี ผลการทดสอบรถที่จะเกิดขึ้นนะฮะ วันพรุ่งนี้จะเป็น shakedown test นะครับ9โมงถึง5โมงเย็นไม่แน่ใจช่องทางคิดว่าไม่มีการถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการนะครับที่มาเลเซีย วันที่ 31 วันที่ 1 วันที่ 2 เราจะได้เห็นนะครับว่า KTM ก็จะทดสอบรถมาจะเป็นไปในยังไงกันบ้าง นะเปโดซ่ากับโปสปากาโลจะไป ทำการ shakedown test ครับแล้วก็ Pre-season test 1 สัปดาห์วันที่ 5 6 7 ที่เซปังที่เก่าที่เดิมก็จะดูนะครับว่า KTM จะอยู่ในระดับไหนเมื่อเทียบกับค่ายอื่นเมื่อเทียบกับผลงานของตัวเองในปีที่ผ่านมาแล้วก็ 2 สัปดาห์จากนั้นไปนะครับวันที่ 12 13 Pre-season test รอบสุดท้ายที่สนามช้างบุรีรัมย์ในบ้านเราจะได้เห็นนะครับว่ายกระดับแค่ไหนถ้าสมมุตินะครับว่า KTM ทดสอบมาแล้วตัวเลขเวลาดีมากดีงามมากเลยเนี่ยอันนี้ มันก็สามารถที่จะไปเล่าไปคุยได้นะครับไปเจรจาได้ว่านะครับฤดูกาลนี้อาจจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะรถก็ใช้สเปคเดียวกันหมดเลยทั้ง 4 คนแต่การ support ก็ 100% เหมือนกันหมดนะครับอาจจะแตกต่างกันแค่ทีมงานนะฮะแต่เขาแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีแลกเปลี่ยนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับร่วมกันหมดนั่นแหละตามที่เราได้เห็นกันดังนั้นให้กำลังใจ KTM กันต่อไปแล้วก็มาลุ้น Yamaha เปิดตัวในพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนี้ก็จะเป็นHonda ทีมโรงงานกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีทุกคนครับ